Hello everyone สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ Salem, Oregon ยู เอส เอ Riverfront Park มาชมบรรยากาศ ของที่นี่สวยงามขนาดไหน อากาศเย็นมาก อากาศหนาวนะคะ ช่วงนี้ ช่วงอากาศหนาว รถไฟกัน อืม ไฟที่อยู่ตามพื้น น่ารักสวยงาม อ่า รถไฟ บรรยากาศของอเมริกา Gary Frank Salem Loyalty Amphitheater นี่ก็เป็นสัตว์ท้องถิ่นของแถวนี้นะ สัตว์และพืชท้องถิ่น ว่าเดือนไหนมีอะไรบ้าง มีเดือนมกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา แล้วก็มีเป็ด มีปลา มีม้า มีแมลง มีตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าตาเหมือนหนู บีเวอร์ สีเขียว ทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามมาก ทุกคน ขอบคุณอเมริกา Thank you Thank you everyone Thank you to let me be here Rotary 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 Friendship อันนู้นก็ Friendship เสานู้นคือ Friendship และอีกเสาหนึ่งคือ T R U T True Goodwill. Oh, that that's pole is Goodwill. Other one Goodwill. แม่น้ำ น้ำเย็นมากนะ แต่สวนสาธารณะนี่สวยงามมาก เขียว เหมาะกับการถ่ายแบบนะ โอเค รูปโลก โดม ช่วงหน้าร้อนก็จะมีเล่นดนตรีกันที่นี่ และตรงนู้นด้วย ที่เห็นตรงนู้นก็เป็นลานสีเขียว ที่เป็นสเต็ปเหมือนขั้นบันไดนะคะ ก็เล่นดนตรีกัน แถวนั้นเหมือนกัน ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกน้ำแล้ว เป็นช่วงเวลาเย็นของที่นี่นะ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกัน จูงหมาวิ่ง ปั่นจักรยานเดิน สวยงามมาก แล้วก็สวนสาธารณะเด็กเล่น เครื่องเล่นของเด็กๆ คุณภาพชีวิตดีๆนะที่เนี่ย เออโอเค อากาศสดชื่น I love America Thank you ยู เอส เอ Thank you และตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถเห็นลิบๆตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถ ตรงนั้นก็เป็นลานที่เล่นดนตรีกลางแจ้งอีกเช่นกัน แต่เป็นช่วงฤดูร้อนนะ เขาถึงจะมีการโชว์ดนตรีฟรี ไม่ต้องเสียตังค์จ้ะ จริงๆแล้วที่กว้างมากนะ ไปถึงตรงนู้นนะ แต่ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้ว อ่ะ มีคนวิ่งกันเหยาะๆ วิ่งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง โอเค เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินไปที่รถแล้ว บ๊ายบายจ้ะทุกคน สวยงาม บ๊ายบาย